เรียบร้อยซันนี่ Backpacker โดนทัวร์กัมพูชาเขมรลงฉ่ำหลังจากที่เดินทางไปที่จังหวัดเสียมเรียบของประเทศกัมพูชาเพื่อร่วมงานไปเที่ยวงานเทศกาลโจชไมทะเมยของประเทศกัมพูชา หรือว่าสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าซันนี่ Backpacker เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทย เดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลกมาหลากหลายประเทศแล้ว และเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา เขาก็ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเสียมเรียบ ก็บอกว่าเฮ้ยเวลา สิบ โมงเนี่ยทำไมยังไม่มีใครเล่นน้ำเลย เขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนชาวต่างชาติอีกหนึ่งคน เขาบอกว่าซื้ออาที่ฉีดน้ำไป แล้วก็จะเดินทั่วเสียมเรียบที่มีการจัดงาน แต่ไฉนไม่มีคนเลยดูแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าพอโพสต์แบบนั้น พอโพสต์คลิปในรีวแบบนั้น แล้วก็ก็โดนทัวร์ของเขมรหรือว่ากัมพูชาลงฉ่ำว่าเฮ้ยคุณมารีวิว หรือว่าคุณมา ด้อยค่าอะไรประเทศของฉันอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าซันนี่ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเขาอยากจะมากัมพูชาเพื่ออยากให้เห็นว่าเฮ้ยที่กัมพูชาเขาเล่นน้ำอะไรกันแบบนี้ก็จะมารีวิวด้วยความเป็นกลางแหละ แต่พอเจอทัวร์แบบนี้ซันนี่บอกว่าเดี๋ยวกลับไทยจัดเต็มแน่ พร้อมก็ เพื่อนๆชาวไทยก็ยังเป็นห่วงว่าซันนี่จะโดนอะไรหรือเปล่าหลังจากที่มีการแชร์คอมเมนต์มีการมาคอมเมนต์ในเพจของ ซันนี่ Backpacker อย่างมาก ซึ่งซันนี่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยซันนี่กำลังเดินทางกลับประเทศไทยแล้วมาเล่นน้ำที่ประเทศไทยแทนนะครับ โอเคแหละผมมีเพื่อนทั้งชาวลาวไทยกัมพูชาพม่าเนี่ยไหนลองมาคอมเมนต์ดิว่า ที่เสียมเรียบเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนหรือว่าจะเป็นแบบซันนี่หรือเปล่าคุณสามารถมา รับผมสามารถรับฟังทุกคนได้คุณมาพูดคุยกันด้วยความแบบอยากจะนำเสนออะไรลองมานำเสนอในคลิปคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าที่ซันนี่เขาพูดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เชื่อว่าจริงๆซันนี่ก็ต้องการไปรีวิวแหละแต่บทบทมันออกมาแบบนี้แล้วก็รอติดตามกันต่อไปว่าซันนี่จะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ ก็รอติดตามนะครับผม